ต่อไปครับเพลงที่5เลยนะครับเพลงมาทำไม นะครับผมของ ใคร เจอาร์ วอย แหมบอกเขาบอกเบิร์ดไม่ใช่ มาทำไมของ เจอาร์ วอย ครับ โอเค the X Venture มาทำไม เมื่อใจไม่มีให้กันก็ปล่อยทิ้งฉันเอาไว้ตรงนั้นแล้วเธอก็ไปกับเขาคนใหม่ คนที่เธอต้องการนี่เจอาร์นั่นบ่อย ฉันรู้สึกแล้วว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร เพราะการที่เธอจากไปมันบอกฉัน ใจเธอมันเบา ล่องลอยจนตามไม่ทันถ้าเธอยังมีแต่ฉัน ก็คงไม่ไปกับเขาและวันนี้ใจเธอก็ปวด เพราะเธอนั้นเดินกลับมา แล้วเธอก็เข้ามาถามว่ารักเธอไหม ไม่ได้ปั๊บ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 ดี มาทำไม เมื่อใจไม่มีให้กันก็ปล่อยทิ้งฉันเอาไว้ตรงนั้นอย่ามองอย่าสนใจ จบไปแล้วเรื่องเราฉันคงไม่มีอะไร หยุด คำทำเลยได้ไหมเพราะเธอก็น่าจะเข้าใจดีฉันไม่มีคำตอบ เป็นธรรมดา ที่เธอนั้นเป็นห่วงใคร และฉันก็คือหนึ่งรายอยู่ในนั้น ใจเธอมันเบา ล่องลอยจนตามไม่ทันถ้าเธอยังมีแต่ฉัน ก็คงไม่ไปกับเขา เธอก็ปวด เพราะเธอนั้นเดินกลับมา แล้วเธอก็เข้ามาถามว่ารักเธอไหม อยู่ดีๆปั๊บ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 ดี มาทำไม เมื่อใจไม่มีให้กันก็ปล่อยทิ้งฉันเอาไว้ตรงนั้นอย่ามองอย่าสนใจ จบไปแล้วเรื่องเราฉันคงไม่มีอะไร หยุดคำทำของเธอได้ไหมเพราะเธอก็น่าจะเข้าใจดี ฉันไม่มีคำตอบอ่ะลาฟี่มา เธอจะมาทำไมเธอจะมาทำไมกันมันจะทำอะไรอะไรเอายังไงกันโลเบเบ้ ยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจกันสักทีเธอก็รู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ดี มาทำไม เมื่อใจไม่มีให้กัน ก็ปล่อยทิ้งฉันเอาไว้ตรงนั้นอย่ามองอย่าสนใจ จบไปแล้วเรื่องเราฉันคงไม่มีอะไร หยุดคำทำของเธอได้ไหมเพราะเธอก็น่าจะเข้าใจดี กลับมาก็วุ่นวายเมื่อใจไม่มีให้กัน ปล่อยทิ้งฉันเอาไว้ตรงนั้นอย่ามองอย่าสนใจ จบไปแล้วเรื่องเราฉันคงไม่มีอะไร หยุดคำทำของเธอได้ไหมเพราะเธอก็น่าจะเข้าใจดี ฉันไม่มีคำตอบ